โยโย่สวัสดีครับอันนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับ วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะหนทางสู่กวนอูเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้เนี่ยครับนี่เอารับอาหารก่อนเห็นไหมรับอาหารตอน สิบเอ็ดโมงนะคือเอ่อถ้าเวลาอย่างเงี้ยมันจะลบไปหนึ่งชั่วโมงนะลบไปหนึ่งชั่วโมงก็คือ สิบเอ็ดโมงนะครับผมวันนี้ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆพอดีแล้วก็นี่ครับตีบอสมาเลยผมเพิ่งมาอ่ะมาก็เลยมาอัดให้เลยนะแล้วก็นี่ครับยังไม่ตีเลยก็แค่เข้าไปตีเนี่ยครับ เข้าไปตีแล้วก็เนี่ยครับกดข้ามปุ๊บเข้ามานี่ทีแรกถ้าคนไม่มีเวลาก็ จบเลยเข้ามาตีเรือต่อเลยอ่าตีเรือตัวนี้เนี่ยเราพลังพลังน้อยอยู่เลยไม่รู้จะสู้ใครได้อ่าสู้คนนี้ดูอ่า โอเคชนะอยู่มาเนี่ยครับสู้คนพลังใกล้เคียงกันก่อนนะเพื่อเอาเอาชัวร์ๆนะ เรายังไม่ได้ลองตีคนอื่นเลยอ่ะเนี่ยครับ เราอยู่ท้ายๆอยู่นะเพราะว่าพลังเราเอ่อพลังเรายังไม่เยอะนะเพราะว่าเรายังดองไว้อยู่นะ <laughs> เรายังดองไว้นะ ไม่รีบนะครับ โอเคเนี่ยครับก็เสร็จแล้วจบแล้วนี่อู้รับอั่งเปาโอ้แจกหน่อยแป๊บนึงเออโอ้ยพีเจ็ดโอเคอ่ะเนี่ยครับเนี่ยเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรอถ้าว่างๆเดี๋ยวเรามาตีกันต่อแต่ถ้าคนไม่ว่างก็จบแล้ววันนี้ จบเลยวันนี้นะอ่ะมาเรามาดูวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดแล้วมันก็จะมีเนี่ยครับกิจกรรมเช็คชื่อไอ้ตรงนี้แหละ เนี่ยเข้ามาวันที่สิบเอ็ดและสิบสอง สิบสาม สิบสี่ขาดอีกสามวันแต่ว่านี่ครับ ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆก็ต้องบอกว่าถ้าคนเล่นทุกวันน่ะ สามารถไปถึงอันนี้ได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าอย่าลืมนะครับทำภารกิจก็ไล่ๆดูภารกิจไปด้วยเห็นไหมอย่างอันนี้ผมก็ทำเสร็จหมดแล้วยังเหลืออะไรภารกิจท้ารบสวมใส่โอกาสที่สกัดถึงสิบสี่อย่างน้อยสิบหกชิ้นก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะถึงสิบสี่ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะแล้วก็เลื่อนยศขุนพอขุนนางถึงเจ้าเมืองเอกเหรอหืมก็ต้องเอ่อเลื่อนยศไปนะเดี๋ยวต้องรอนะครับแต่ว่า ไอสิ่งที่น่าสนใจที่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปก็คือเนี่ยครับแพ็คโปรตรงเนี้ยใช้ตำลึงรู้สึกว่ามันราคาถูกมากๆแต่ก่อนเนี่ยใช้เป็นหยกเขียวนะกลายเป็นว่าตอนนี้ใช้ตำลึงแล้วแล้วก็ไอเนี่ยสิบอันน่ะปกติใช้ประมาณ สองพันแปดร้อย แล้วก็ อันนี้เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองถือว่าคุ้มถือว่าถูกมากเอ่อแต่ว่าเอ่อจะซื้อดีไหมนะตอนนี้ทองผมก็น้อยด้วยอันเนี้ยมันราคา สองพัน นะลดเหลือแค่พันเดียวเองเนี่ยคือแบบงงมากเลยว่ามันเปลี่ยนไปแล้วบางทีนะครับ เนี่ยผมซื้อบางทีผมซื้อบางอย่างเห็นไหมผมซื้อไอ้ของพวกเนี้ยไปเห็นไหมเพราะว่ามันลดราคาถูกแต่ว่าบางอย่างไม่ซื้อเพราะว่าไม่จำเป็นนะอ่ะ นี่อ่ะอันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีทองเยอะก็ซื้อได้แต่ทองตัวนี้ผมอ่ะประมาณหมื่นหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจเพราะว่ามันสามารถซื้อย้อนหลังได้แต่อย่าลืมนะครับทำภารกิจพวกนี้นะทีมสามก็สามารถได้นี่ครับได้ถุงถุงแดงได้นะครับเดี๋ยวรออีกเนี่ยรออีกสามวันนะวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะก็เดี๋ยวมาดูว่าเปิดถุงอะไรแต่ว่าแน่นอนแง้มๆไปว่าถุงโจโฉน่าสนใจมาก แต่ว่ากวนอูมีอีกถุงหนึ่งที่ควรต้องเอานะครับ คือหนึ่งม้าลุยเดี่ยวตรงนี้ เพราะว่าอะไรนี่ครับ หลังจากขุนพลโจมตีครั้งเดียวสังหารเป้าหมายเนี่ย โจมตีเดียวด้วยนะ ต้องโจมตีเดียวสังหารเป้าหมายเพิ่มเติม skill อีกหนึ่งครั้งนะ เออ อันนี้คือดีมากๆ คือมันไหลได้เห็นไหมใส่กวนอูใส่ได้เห็นไหมกวนอูกำเหลงซุนซันเซียงอะไรพวกนี้ใส่ได้ นี่ครับตัวส้มมีแค่สามตัวเท่านั้นที่ใส่ได้ เพราะนั้นถ้าคุณเล่นกวนอูก็ควรต้องหามาใส่กำเหลงหรือซุนซันเซียงถ้าเล่นก็ควรหามาใส่นะครับหนึ่งม้าลุยเดี่ยวโอเคมา ต่อเลยเดี๋ยวรอนะครับรอเนี่ยเดี๋ยวเราได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบแน่เพราะว่านี่ครึ่งและครึ่งหนึ่งเราก็ได้ทำภารกิจได้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะเออใกล้แล้วอ่ะเมื่อกี้ cooldown หมดอ่านี่ครับครบแล้วครั้งที่สองก็มาตีต่อเลยอ่ะ นี่ครับและตอนนี้ผมเลเวลหกสิบห้าพอดีนะครับไอเลเวลที่ลงท้ายด้วยห้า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 พวกนี้แหละครับมันสามารถนี่นี่ครับทะลวงต่อได้เพราะว่าเห็นไหมทะลวงเนี่ยเห็นไหมต้องการเลเวลหกสิบห้าพอดีเป๊ะๆเลยอ่ะอย่าลืมทะลวงพอกดทะลวงไปเห็นไหมขุนพลออกทัพโบนัสฮิตเหรอกดไปเลยครับกวนอูเราจะได้เก่งขึ้นด้วยนะเห็นไหมได้ status กวนอูด้วยเพราะนั้นเน้นได้กวนอูได้เลยแล้วทีนี้อ่ามานี่ครับเตียวเกี้ยวเราขุนพลออกทัพโบนัสป้องกันอ้าวจัดไปเลยของเหลือๆนี่มาจัดไปทะลวง นี่ครับเตียวครับเหมือนกันเห็นไหมเรามีตัวพร้อมเลย ก็เลยกดได้เลยโบนัส เอช พี เนี่ยได้พลังลบนี่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ มีนี่ครับขีดจำกัดขึ้นมานะเลเวลหกสิบห้านี่ครับมีขีดจำกัดขึ้นมา เนี่ยขีดจำกัดใช้ใช้ของพวกนี้นะ นี่แต่ว่าเรื่องของเราคือมีชุนจิวจ้านก่อด้วยใช้ชุนจิวจ้านก่อนะแต่ว่าเรายังไม่ครบเพราะนั้นเรายังไม่กดแต่ว่าเนี่ยครับขีดจำกัดคือเนี่ยครับเปลี่ยนจากตัวส้มเป็นตัวแดงนะอืมตัวส้มเป็นตัวแดงเนี่ยบอกเลยไอ้ที่ขึ้นที่ขึ้นแดงๆขึ้นมาเนี่ยขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งสามารถเปิดใช้ได้เพราะนั้นนี่ถ้าดูทางทางข้างบนตรงนี้นะเห็นไหมมีสามอันนะ ยังไม่ปลดเลยสักขั้นถ้าขั้นหนึ่งก็คือปลดทีนึงปึ้งมันจะขึ้นมาขั้นหนึ่งนะ ต้องครบขั้นสามนะถึงจะปลดหมดทุกอันนะแต่ว่ายังไม่เป็นไรมันเลเวลยังไม่ถึงมันได้แค่ขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วขั้นหนึ่ง นี่มันจบลงที่ตรงนี้ครับต่อสู้รอบที่หนึ่งโจมตีสร้าง damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ cri แน่นอน เออนี่ครับ ก็ก็ดีขึ้นนะเพราะว่า cri แน่นอนก็ทำ damage น่าจะประมาณเกือบสองเท่าเลยนะอืมเพราะนั้นนี่เดี๋ยวเราอย่าลืมเก็บชุนชิวจ้านกัวมาด้วยนะครับนี่ก็จะได้จะได้อัพเป็นกวนอูแดงนะครับเราจะอัพกวนอูแดงก่อนเลยเพราะว่าตัวอื่นไม่จำยังไม่จำเป็นนะครับตัวอื่นยังไม่จำเป็นโอเค เออ อ่ะเนี่ยครับใช้ทองใช้อะไรเนี่ยอัพไปเนี่ย เพราะเพิ่ง level up นะเพิ่งเพิ่ง level up มันก็เลยนี่ได้นี่มา นี่ โอเคมา เก่งขึ้นเก่งขึ้นนี่ครับกวนอูเราอ่ะไหนขอดูซิอ้าวนี่ครบพอดีห้าสี่สามสองหนึ่งนี่ พอดีครบสามครั้งแต่ผมเห็นไหมผมสังเกตผมไม่ได้ปล้นใครเลยนะ ผมขี้เกียจปล้นนะครับ แต่คนอื่นเล่นปล้นก็ได้แต่ว่านี่ครับเราก็เอ่ออู้อู้คนนี้เล่นโอ้สามสิบหกคนเลยเหรอโอ้ guild quest สุดยอดมากใช้ได้ใช้ได้ อ่า มาดูต่อตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นโกงของกวนอูนะเพราะนั้นเอ่อกวนอูจะง่อยๆหน่อยก็ไม่แปลกนะครับยังไม่ถึงขั้นโกงนะครับเดี๋ยวต้องรอนะครับรอก่อนแล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้ครับเลเวลหกสิบแปดจะเปิดกลศึกนะกดเปิดกลศึกอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมพยายามเนี่ยกดตัววุยมานะกดตัววุยมาเยอะๆ ได้ใช้ตัววุยแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนเล่นตามก็เล่นตามผมได้เลยใช้ตัววุยแน่นอนแล้วใช้ตัวแดงด้วยเห็นไหมตัวแดงอย่าลืมใช้โจโฉสุมาอี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรีบเก็บไว้เปิดนะครับผมตอนนี้ตัวแดงผมมีโจโฉกับสุมาอี้อย่างละหนึ่งนะอ่ะตรงนี้เสบียงทหารดองไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมากดพร้อมผมนะ อ่ะนี่ครับผมมีหีบตัวแดงอยู่อันนึงนี่ผมมีสุมาอี้กับโจโฉอย่างละหนึ่งดองไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะใช้อย่างละสองนะครับแล้วก็นี่หีบขุนพลแดงตัวนี้ก็เห็นไหมเก็บไว้แล้วนี่แล้วมีเศษโจโฉเศษโจมาอี้เนี่ยเห็นไหมเศษโจโฉอยู่แปดสิบแล้วเพราะนั้นผมจะ ผมจะครบกลายเป็นผมครบสองตัวแล้วแต่ผมรอก่อนรอเปิดปลดล็อกนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผมจะใช้กลศึกอะไรกลศึกนี้คือดีมาก เก็บตามผมได้นะดองตามผมได้เดี๋ยวกลศึกอันนี้คือดีมากๆทำให้กวนอูเนี่ย skill ได้ ทุกรอบทุกทุก turn นะเสี่ยวเกี้ยวก็ skill ได้ทุก turn คือดีมากๆนะอ่าเดี๋ยวรอกดตามผมนะครับรอกดแต่ว่าเดี๋ยวรอเลเวลหกสิบแปดก่อน ช่วงนี้ก็อ่ารอบตีช้างอย่าลืมนี่กดผมกดบริจาคหนึ่ง สอง สาม สี่กดไปบริจาคสี่ครั้งเลยนะ สี่ครั้งเพื่อให้เป็นเป็นช้างนะครับอืม นี่อย่าลืมกดบริจาคกันนะไม่งั้นไม่ได้ของนะครับกดบริจาคถ้าไม่ได้กดเลยจะไม่ได้ของนะครับอ่ะนี่วันนี้เรามาตอนนี้เราก็พอหอมปากหอมคอดองไอ้พวกนี้ไปจำนวนหนึ่งนะนี่ครับแต่ว่าคนมีก็จะใช้ไปนะมีเวลาก็ใช้ไปนะครับอืม แล้วก็ตอนนี้อัปเกรดอัปเดตเลเวลของเรานี่อันดับของเราอยู่ห้าสิบเก้านะก็เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้ว่าหกห้ากันทั้งนั้นเลยเนี่ยครับหกหก หกเจ็ดอยู่เลยเพิ่งจะมีหกแปดเติมเพราะนั้นเดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันก็จะเริ่มหกแปดนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ากลศึกของเราเป็นอะไรอ่าพลังลบของเราอ่ายังไม่ติดนะยังไม่ติดไม่เป็นไรกวนอูมันยังไม่โหดช่วงนี้นะครับ กวนอูยังไม่โหดเราเราดองของไว้อยู่นะดองของไว้นะครับไม่รีบไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูตอนนี้กวนอูกวนอูเนี่ยมันยังไม่โหดมันจะโหดช่วงกลางๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นนี่เราก็เลยมาอัปเดตให้ดูไล่ตีคนอื่นให้ดูนะครับว่าเอ่อกวนอูในช่วงเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเอาตั้งแต่คนนี้เลย นี่ เอาพลังน้อยไปก่อนแล้วก็ค่อยไล่พลัง พลังเยอะขึ้นไปเนี่ยครับถ้าเสี่ยวเกี้ยวเปิดมาทีเนี่ยมันจะเอ่อใส่โล่ให้นะครับแล้วก็เนี่ยครับเราเสียท่าให้โดนเตียวเลี้ยวนะครับเพราะเตียวเลี้ยวตีแถวหลังนะและแต่เรามีโล่แค่แถวหน้านะเพราะนั้นนี่เราจะสู้ยากนิดนึงอืมสู้ยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะเล่นไปก่อนเออนี่ครับกวนอูเราก็ตีแรงอยู่คือถ้าเราทำลาย ตัวหลักตัวโจมตีหลักเขาได้เราก็มีสิทธิ์ชนะได้นะนี่เอ้าหูยมีโล่อีกสวยแล้วจะไหวไหมเนี่ยไหวไหม เตียวเลี้ยวโหเนี่ยครับเตรียม skill ด้วยอ้าว skill แล้วปึ้งแรงมากๆโอเคเรายังอยู่แต่ว่าเราตีติดโล่เขาติดโล่อมตะซวยแล้วนะซวยแล้ว ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เออโอเคอ่ะตอนนี้แพ้ไปอยู่ไม่เป็นไรนะยังไม่เป็นไรยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงขั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้บอกแล้วว่ากุนอูยังไม่เฉิดฉายนะครับกวนอูยังไม่เฉิดฉายต้องรอก่อนนะครับรอก่อน เออนี่ครับเหมือนกันตาม step เลยครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีถุงโจโฉนะครับตอนนี้โล่เนี่ยจะ โอ พี มากๆ peak มากๆเลยนะพวกโล่ต่างๆนะโล่เสี่ยวเกี้ยวกับโล่เตียวครับเนี่ยช่วงเวลานี้นี่คือจะโกงมากๆอ่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอนานๆนะครับรอนานๆเดี๋ยวอนาคตเตียวครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นแฮหัวตุ้นนะหรือไม่ก็ อ่าแปลงเป็นแฮหัวตุ้นด้วยนะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ แต่ผมคาดว่าผมจะมีทีมกวนอูผมจะมีแฮหัวตุ้นแน่นอน อ่ามาเนี่ยครับตีติดโล่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับโล่นี่มัน โล่นี่มันโกงมากๆนะช่วงเวลานี้นะครับโอ้โหโอ้โหเราปีฮิวด้วยเพราะนั้นน่าจะสู้ไม่ไหวเอ้าสู้ใช่สู้ได้เฉยมาขอดูสิ อีกนิดนึง อีกนิดนึงอ่ามาขอดูนะ นี่ครับ ปึ้ง โอ้โหเอาจูลงเขาบวกหก หืม อยู่ตัวเลยมาขอดูหน่อยเถอะว่าเราชนะยังไงน่าจะเป็นช่วงที่โล่หมดแล้วกุนอูเราตีแรงมากนะแล้วกุนแล้วพอจูลงเขาไม่มีตัวทำ damage หลักนี่โอ้ตีทีเนี่ยครับจูลงแต่ว่าเล่าปีเขาก็ฮิวได้อยู่นะ หืมอือ มา นี่ครับตีโอเค ตีติดอยู่ตีติดอยู่โอ้โหจูลงก็เนี่ย buff damage ขึ้นด้วยนะเห็นไหมมีอยู่ตรงนี้เลขสี่นะ buff damage อยู่นะแต่ว่ามา กุนอูเราตีแรงมากรอดูรอดูเลย ปึ้งเอาแล้วเสี่ยวเกี้ยวตีธรรมดานะครับโอเคมากุนอูอืมโอเคเนี่ยครับอ๋อซัดจูลงตายนะกุนอูแรงมากๆมาซัดจูลงตายเลยชนะนะโอเคมา แต่นี่เขาพลังน้อยกว่ามาสู้เขาพลังเยอะกว่าหน่อยพลังเยอะกว่าเยอะนะเนี่ยเจ็ดเจ็ดเยอะกว่าไม่มากแต่ว่าไม่น้อยเลยนะอู้โดนสะท้อนด้วยโอเคโชคดีที่ ยังอยู่มา ปึ้งนี่ครับ ข้อดีของโล่นะโล่เราก็มีติดสะท้อนได้แล้วกวนอูนี่ ตีติดเสี่ยวเกี้ยวสบายมากนะเนี่ยตีติดโล่เห็นไหมตีติดโล่ถือว่าง่ายเลยครับมา โล่สอง turn ด้วยนี่ครับตีติดโล่สองรอบนะครับมา นี่ซัดกวนอูเขาไปแล้ว มาครับ ลุยต่อเออมา เยี่ยมยอดมากตอนนี้เขาเหลือไม่เหลือตัวอะไร ที่เน้นโจมตีแล้วนะโอเคสบายมาก นี่ครับเนี่ยข้อแตกต่างกันคือถ้ามีโล่เนี่ยก็เอ่อได้เปรียบมากแต่ว่าอย่างว่าเราเกมนี้มันเป็นเล่นระยะยาวนะครับเล่นระยะยาวเพราะนั้นถึงชนะในตอนนี้ตอนหน้าอาจจะแพ้ก็ได้นะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้นะนี่เห็นไหมว่าเมื่อกี้ตีบอสจบแล้วเนี่ยเขาก็บอกคิวกันนะบอกคิวกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับตราฟ้าเห็นไหมตาฟ้าคนชื่อนี้หนึ่งถึงสี่กดไป เนี่ยตาฟ้า เนี่ยครับบอกคิวนะถ้าเขาบอกคิวปุ๊บคนที่มีชื่อในนี้ก็กดคิวนะครับ แต่กดของตาฟ้าไปนะแต่ถ้าไม่มีชื่อก็ไม่ต้องกดนะครับเห็นไหมผมก็เลยเนี่ยตีเสร็จผมก็เลยไม่ไม่ดูไม่กดเลยนะผมก็มาตีคนอื่นให้ดูก่อนเลยนะครับเพราะนั่นนี่ต้องเล่นไปตามนี้แล้วก็ผม ย้ำเสมอว่าเห็นไหมผมยังตาผมยังใช้ตาฟ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเองเกมนี้เล่นระยะยาวมากเล่นระยะยาวผมทำอย่างนี้ประจำเพราะนั้น เอ่อทำตามผมได้ยังไงก็เก่งนะยังไงก็เก่งแล้วก็เนี่ยครับตีคนชนะกดตีคนพลังเยอะกว่ายังชนะอยู่นะเพราะว่าเอ่อเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเราดีแล้วก็กวนอูเราก็ไม่แย่นะครับไม่แย่แต่ว่ายังก็ยังไม่ ไม่แย่มาแล้วก็ไม่ดีมากนะอ่ะมาเดี๋ยวคนนี้สุดท้ายโอ้โหฮองตงน่ากลัวมากจบเลยอันนี้น่ากลัวจริงๆ ปึ้ง โอเคยังตีติดอยู่โอเค มา เออได้โล่มาแล้วทีนึงแล้วเราเนี่ยตีตัวข้างหน้าเขาตายไปแล้วนี่เราได้เปรียบแล้วค่อนข้างได้เปรียบเลยเขาไม่มีโล่อมตะนะแล้วกวนอูเรา รอเลยครับรอเลย ปึ้ง ปึ้งอุ้ยฮองตงยังไม่ตายได้ยังไม่ตายแต่รอไปก่อนเออมา นี่ครับมีโล่อมตะอยู่โอเคเนี่ยครับความข้อดีของโล่อมตะนะครับเนี่ยโกงโกงในช่วงเวลานี้แหละครับแต่เดี๋ยวรอก่อนมันโกงได้ไม่นานนะครับเพราะว่าอีกหน่อยแก้ทางโดยถุงโจโฉนะอ่ะ แก้ทางโดยถุงโจโฉตรงนี้ นี่ครับถุงโจโฉ ป้อมโอกาสกำจัดขุนพลศัตรูสถานะโล่อมตะเห็นไหม มันสูงโทโฉมันกำจัดโล่อมตะได้นะก็ต้องอ๋อหามาใส่นะครับต้องหามาใส่แน่นอนนะอืมหามาใส่เป็นอันดับแรกเลยนะถ้าสำหรับผมผมจะหามาใส่ก่อนก็คือถุงโจโฉอย่างแรก ต่อมาก็ตามด้วยถุง อันนี้โหไม่ได้โชว์ให้ดูถุงขี่ม้าลุยเดี่ยวนะม้าลุยเดี่ยวจบเลยให้กวนอูนี่จบเลยสบายใจมากอ่ะ ก็รอไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับดองตอนนี้ถ้าเล่นตามผมนะอย่าลืมนะครับดองตัววุยก๊กไว้เยอะๆนะดองตัววุยก๊กไว้เยอะๆ กดวุยก๊กมานะ แล้วก็หาซูมาอี้กับโจโฉเอาไว้นะครับอย่างละสองตัวนะ เดี๋ยวรอเปิดกลศึกปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าความโกงของกลศึกนี้มันทำอะไรได้นะเอาล่ะวันนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับนี่ให้ดูเพียงเท่านี้อย่าลืมมากดตรงนี้ด้วยนะ นี่จุดไฟเผาทุ่งหญ้าอย่าลืมมากดเช็คชื่อตรงนี้ด้วยนะนี่ เอาล่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นบันทึกลับสามก๊กต่อ <laughs> เอาละครับผมบ๊ายบายโอโย